สวัสดีครับ พบกับ Japan Helaculis EP นี้นะครับผมจะมาแนะนำด้วงนะครับ เป็นด้วงจากออสเตรเลียนะครับ พบแถวแถบเมืองควีนแลนด์นะครับ ชื่อของมันก็คือด้วงสายรุ้งนะครับที่ เราเรียกกันนะครับ นี่ให้ดูสีนะครับ เป็นสี เขียวๆนะครับ เหลือบน้ำเงินนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมีตัวเมียให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวเมีย จุดเฟรม นี่นะครับจะเป็น ตัวที่สีปีกเหลือบๆน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ที่ผมเอามาชุดนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ไซส์มาไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ 40 กลางๆนะครับ เดี๋ยวยังไง ปึ๊บ เดี๋ยวมีสีม่วงให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเห็นว่ามันม่วงหรือเปล่า นี่นะครับสีม่วง ปึ๊บ สีม่วงดูไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องดูแสงธรรมชาตินะครับ จะออกม่วงๆ ดูตัวเหลือบน้ำเงินครับ อย่างสวยครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ชอบหรือถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ